สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ คืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวลั่น ยอมเป็นหนี้ไทยดีกว่า เป็นหนี้จีน หลังไทยอนุมัติเงินกู้ 1,800 ล้านบาทให้กับลาว ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ประเทศลาวขาดไทยไม่ได้ รัฐบาลลาวขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย เพื่ออนุมัติเงินกู้สูงถึง 1,800 ล้านบาท ให้กับสปป.ลาว ในการพัฒนาสถานีรถไฟฟ้าลาวไทย คำสวาทอยู่นครเวียงจันทร์ สปป.ลาว ทางด้านของสื่อสำนักข่าวลาวนั้น ได้มีการรายงานว่าประเทศไทยกำลังเตรียมอนุมัติเงินกู้ประมาณ 1,800 ล้านบาท ให้กับสปป.ลาวในการพัฒนาเส้นทางเลขที่ 12 เพื่อเชื่อมจอดกับประเทศไทยลาวเวียดนาม และสถานีคำสวาทอยู่นครหลวงเวียงจันทร์ สปป.ลาว โดยโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟลาวไทย ซึ่งจะมีการเชื่อมระหว่างนครหลวงเวียงจันทร์ หนองคาย ประเทศไทย และเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์พัฒนารถไฟให้ชาติลาวที่ต้องการพัฒนาขนส่งสินค้าระหว่างลาวไทย เพื่อสร้างผลประโยชน์ทางด้านของเศรษฐกิจทั้งสองชาติ โดยทางด้านของรัฐบาลทั้งสองชาติลาวไทยนั้น แม้ได้มีการปรึกษาหารือกัน และทางด้านของรัฐบาลลาวได้มีการเรียกร้องให้ประเทศไทยเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการฝึกอบรมพนักงานขับรถไฟโดยทางการลาวจะส่งพนักงานจำนวน 5-10 คนไปฝึกอบรมพัฒนาทักษะเรื่องของการรถไฟ นายพีระเมศ วุฒิธรเนติรักษ์ ผอ.สำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านได้กล่าวว่างบประมาณจำนวน 1,800 ล้านบาทที่ประเทศไทยจะอนุมัติในการพัฒนาสถานีคำสวัสดิ์นั้น ด้วยการช่วยเหลือจากประเทศไทยรวมทั้งหมด 21 โครงการเป็นมูลค่า 15,320 ล้านบาท เกือบ 70% ของงบประมาณทั้งหมด นอกจากนี้ประเทศไทยยังช่วยเหลือวิชาการกับประเทศลาว โดยมี 12 โครงการ รวมเป็น 189 ล้านบาท ที่ผ่านมานั้นมีเจ้าหน้าที่สปป.ลาวได้ไปฝึกอบรมอยู่ที่ประเทศไทยทั้งหมด 206 คน ในบรรดาหลักสูตรต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับการขนส่ง การเงินและการค้า ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า คนลาวส่วนใหญ่ผมเชื่อว่ายังรักคนไทย แต่รัฐบาลแกวนั้นที่นิยมเวียดนามมันปลูกฝังให้คนลาวเกลียดคนไทย และยังมีหน้ามาขอความช่วยเหลือจากไทย แบบนี้น่ะไทยจะต้องจัดเก็บดอกเบี้ยให้หนักๆนะ จากรัฐบาลลาว เข้าใจว่าประชาชนต้องรับภาระ แต่เพราะมีรัฐบาลแกวๆ มันหาเงินไม่เป็น ปล่อยให้ประชาชนลาวนั้นต้องลำบาก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวเวียดจะไปช่วยลาว ช่วยตัดไม้ให้โล่งเตียนทำให้น้ำไหลเร็วขึ้น เกิดน้ำท่วมได้สะดวก และทำให้แผ่นดินเป็นทะเลทราย เหมาะเป็นแหล่งท่องเที่ยว โอ้ ดีมากรักนะ พี่เวียดจากน้องลาว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเชื่อเลยรัฐบาลไทยคงไม่โง่ปล่อยกู้ โดยไม่มีเงื่อนไข นอกจากโครงการนี้จะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อประเทศไทยแล้ว ต้องมีเงื่อนไข บริษัทรับเหมาก่อสร้างต้องไปจากเมืองไทย วัสดุอุปกรณ์ วิศวกร รวมทั้งแรงงาน รวมทั้งตรวจสอบกระบวนการก่อสร้างด้วย ไม่งั้นน่ะ ไทยคงไม่อนุมัติเงินกู้แน่นอน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ด่าไทยสอนให้คนเกลียดไทย แต่ขอยืมเงินไทย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไทยต้องการคานอำนาจกับจีนครับ เพราะเมื่อถึงเวียงจันทร์แล้ว เท่ากับสิ้นสุดของจีน จากนั้นเป็นไทยควบคุมต่อเพื่อเดินทางเข้าไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube One to Tell ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า สาวลาวด่าคนไทย ล่าสุดไม่มีที่ยืนในสังคม โดนคนลาวรุมด่ายับแทบร้องไห้ ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ สาวลาวที่ชื่อว่ามะลิ คนลาวจำนวนหลายคน ไม่ว่าจะเป็นคนลาวที่อาศัยอยู่ในประเทศลาว หรือแรงงานลาวที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ก็พากันออกมาโต้กลับ และออกมาโจมตีสาวมะลิกันอย่างมากมาย เรียกได้ว่าสาวมะลินั้นหมดที่ยืนกันเลยทีเดียว โดยคนลาวหลายคนที่ออกมาโต้กลับสาวมะลิก็พูดแบบเดียวกันว่าสาวมะลิที่ออกมาโจมตีสาวคำล่า ด้วยความอิจฉาตาร้อน และด้อยค่าตัวเอง คิดอยากจะแฉคนอื่น หวังจะให้คนอื่นล่มจม สุดท้ายผลกรรมก็ตามเข้าหาตัวเอง ซึ่งหลังจากที่สาวมะลิถูกทัวร์ลงก็ได้มีการออกมาแก้ข่าวว่าสาวมะลิไม่ได้ด่าคนไทยว่าโง่หมดประเทศ ด่าคนไทยที่เป็น FC สาวคำล่าและสนับสนุนคำล่าเท่านั้น ไม่รู้ว่าต้องการแก้ตัวหรือเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟ เพราะว่า FC คำล่าที่เป็นคนไทยก็ไม่ใช่น้อยๆ น่าจะหลักแสนคนที่ส่งเสริม และการที่สาวมะลินั้นออกมาแก้ข่าวที่ไม่รู้ว่าคิดดีแล้วหรือไม่ ที่พูดออกมาหลังจากที่สาวมะลิได้ออกมาพูดว่าด่า FC ของคำล่าเท่านั้น ถ้าพูดคำนี้ออกมานั้นสาวมะลิก็คงต้องทำใจและเตรียมรับรถทัวร์ของ FC คำล่านับแสนคน สาวลาวมะลิคนนี้ อาจจะคิดไม่ถึงว่า FC คำล่าจะมีที่ยืนขนาดนี้ ทางด้านของคนลาวที่เป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้ทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้อยู่เฉย พากันคอมเมนต์ด่าสาวมะลิเช่น เจ้าเป็นคนลาวแทนที่จะส่งเสริมและยินดีคนลาวก็ดิ้นรนเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น วาทะที่ไม่ได้คิดแต่พูดออกไป มันกลับมาทำร้ายตัวเองนั่นล่ะโง่ อยากดังได้สมใจแล้ว ที่มาว่า FC คำล่าว่าโง่น่ะ ฟังแล้ว ดูอิจฉาคำล่า ที่มาว่าคำล่า FC คำล่าตัวเองน่ะเคยปั้นนักร้องจนดังทั่วประเทศลาวแล้วหรือยังถึงออกมาพูดแบบนี้ คนไทยเขาไม่ได้โง่เหมือนที่เจ้าพูดเด้ออยู่ดีไม่เป็นอิจฉาเขาทำไม หาเหาใส่หัวตัวเองแท้ๆซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ขนาดเป็นคนประเทศเดียวกันเขายังอิจฉากันขนาดนี้และนับประสาอะไรกับคนไทยที่คนลาวบางคน มันจะไม่ด่าพวกเรา มีแต่คนไทยนี่แหละที่ยังสงสารคนลาวและนับว่าลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องแต่เราขอบายไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคนลาวจำพวกนี้ คนลาวดีๆเนี่ยก็มีเยอะแต่ในขณะเดียวกัน นิสัยขี้อิจฉามันก็มีมากเช่นกัน ใครจะชอบ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาจะพูดอะไรคิดก่อนใช้สมองอันน้อยนิดของคุณคิด อย่าเอาปากพูดอย่างเดียวเพราะพูดออกไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะ อย่าฆ่าตัวตายโดยใช่เหตุเลย ถึงว่าประเทศนี้ถึงอยู่กันแค่นี้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ผมคนไทยดีใจมากๆที่ชาวลาวได้งานดีๆ ทำน่ะมีรายได้ดีๆเพื่อเลี้ยงครอบครัวให้อยู่รอดสงสารชาวลาวมากโดยเฉพาะน่ะผู้เฒ่าและเด็กน้อยตามชนบทขอให้สู้ๆเด้อครับท่านถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเป็นคำที่เหมาะสมแก่เด็กสาวชาวลาวคนนี้ความอิจฉาเป็นเหตุ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube One to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าลาวไร้ที่พึ่งคนไทยลั่นต่อไปจะไม่ช่วยเหลือลาวอีกช่วยไปก็โดนด่าซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลาที่ลาวประสบภัยพิบัติอะไรก็จะมีคนไทยพากันมาช่วยเหลือกันอย่างมากมายเสมอ แล้วก็จะมีประชาชนคนไทยแห่มาบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยในประเทศลาวกันจำนวนมากแต่นั่นคือเมื่อก่อน แต่ถ้าตัดภาพมาตอนนี้หน่วยกู้ภัยที่มาช่วยเหลือคนลาวที่ประสบภัยน้ำท่วมในตอนนี้ก็มีเพียงหน่วยเดียวเท่านั้นแถมปฏิบัติการอยู่ประเทศลาวแป๊บเดียวก็กลับประเทศไม่ได้มีการปักหลักเพื่อรอช่วยเหลือต่อทางด้านของ เรื่องของการบริจาคจากคนไทยก็แทบจะไม่เห็นเลย ซึ่งมันแตกต่างกับในเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง สาเหตุที่ทำให้คนไทยไม่ออกมาช่วยเหลือคนลาวแล้ว ก็คงจะเป็นเพราะผลมาจากดราม่าต่างๆ ที่คนลาวเคยพูดไม่ดีใส่ประเทศไทย และในอนาคตความช่วยเหลือจากคนไทยจะลดน้อยลงอีก เมื่อมีกู้ภัยไทยมาช่วยเหลือประเทศลาวที่กำลังเผชิญกับภัยน้ำท่วมหนักทั่วประเทศในตอนนี้ แต่กลับถูกคนลาวจำนวนหนึ่งออกมาว่าเสือกจนทำให้กู้ภัยไทยนั้นต้องออกมาสวนกลับ หลังจากนั้นสมาชิกในหน่วยกู้ภัยของไทยที่เข้ามาช่วยเหลือลาวที่ประสบภัยน้ำท่วมก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่า ไผสีเว้าสีดาอย่าไปสน ย่างตามหอยทางผุเพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้ ค่อยมาสร้างบุญสร้างกุศล ให้พ่อให้แม่ค่อยบ่ได้คึด ง้อนำคำคนเว้าพอปานนั้น คนต่อมาได้โพสต์หนังสือที่กู้ภัยลาวขอความช่วยเหลือมายังกู้ภัยไทย และมีข้อความว่า เราเข้าช่วยเหลือเพราะได้รับการร้องขอด้วยหลักมนุษยธรรม ดราม่ากันเยอะเหลือเกิน เรื่องเสือก นี่นะเอกสารดูไว้ ไปมาอย่างมีเกียรติและถูกต้อง ทำไม่ได้แบบเราอย่าสร้างกระแส และนี่ก็เป็นสิ่งที่กู้ภัยไทยได้โพสต์ไว้ หลังจากที่ถูกคนลาวบางกลุ่มว่าเสือกที่ไปช่วย ดูเหมือนว่าคนไทยส่วนใหญ่ออกมาพูดว่า รอบหน้าถ้าลาวประสบภัยน้ำท่วมอีก อย่าไปช่วยเด็ดขาด ช่วยไปก็เท่านั้น ซึ่งภายหลังนะครับ ที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า คนไทยคนลาวก็ไม่ใช่พี่น้องกันแล้วนี่ คนลาวเขาเป็นพี่น้องกับเวียดนามเขมร เขาก็ควรไปขอความช่วยเหลือจากเวียดนามเขมร พอไปช่วยก็หาว่าเสือก แล้วเราน่ะจะไปช่วยทำไม คนไทยมีน้ำใจให้คนลาวตลอด คนลาวไม่เคยคิดดีกับคนไทยเลย พอแล้วจบกันลาว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าคนลาวจริงใจกับคนไทย ทำไมตอนนั้นถึงไม่ไปตามหาคนปากไม่ดี ให้ออกมาขอโทษที่พูดอย่างนั้น ไม่มีคลิป ไม่มีหนังสือแสดงความขอโทษ แสดงความเสียใจ ไม่ว่าในนามของมูลนิธิหรือองค์กรหน่วยงานรัฐบาลซึ่งรัฐบาลคุณน่ะไม่น่าจะพูดนะ ระบบการปกครองมันเรื่องหนึ่ง แต่มารยาทของประเทศทั้งโลกที่เขาทำกันน่ะ เมื่อได้รับความช่วยเหลือจะมีแถลงการหรือหนังสือขอบคุณตามมารยาท เข้าใจคำว่ามารยาทใช่ไหมครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตอนแรกเราคิดว่าไทยลาวเราเป็นพี่น้องกัน ตอนนี้รู้แล้ว เราน่ะเป็นแค่เพื่อนบ้านกันเท่านั้นน่ะ ถือว่าคนไทยได้พยายามแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ